คู่ต่อไปสนามหนึ่งนะครับโฟคิงเอ็กพีเดดีนะครับกับน้องเหรียญทองลีลันนะครับกับสิงห์เพชรนะครับเตรียมตัวทำการแข่งขันที่สนามหนึ่งเลยนะครับ
ทีมเอาตอนนี้เลยครับรายงานตัวสนาม2ด้วยครับเอาตอนนี้เลยครับรายงานตัวสนาม2ครับ ทีมเอาตอนนี้เลยครับมารายงานตัวด่วนเลยครับคู่ต่อไปนะครับเอาตอนนี้เลยครับ ชาร์คสติลครับทีมชาร์คสติลครับมาถึงแล้วรายงานตัวสนาม2 3ได้เลยครับทีมชาร์คสติลครับ อึ่งตัวอ้วนครับรายงานตัวด้วยครับสนาม2 3ครับอึ่งตัวอ้วนครับรายงานตัวสนาม2ด้วยครับ ชาร์คสติลครับรายงานตัวสนาม2ด้วยครับ คู่ต่อไปสนาม2จะเป็นทีม SPR Academy นะครับสนาม2จะเป็น SPR Academy ครับเตรียมตัวลงนะครับกับ Wildlife นะครับ คู่ต่อไปสนาม2เป็น SPR Academy กับ Wildlife นะครับเตรียมตัวนะครับ ชาร์คสติลครับชาร์คสติลครับรายงานตัวสนาม2เลยครับชาร์คสติลยกมือครับน้องอยู่ไหนแล้ว ชาร์คสติล มารายงานตัวที่สนาม2ได้เลยครับ อึ่งตัวอ้วนครับรายงานตัวที่สนาม2เลยครับอึ่งตัวอ้วน เอาตอนนี้เลยครับรายงานตัวที่สนาม2ด้วยครับ อาจารย์ตู่ครับ ขอ JBBS เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยครับคู่ต่อไปเลย JBBS อ่ะ คู่ต่อไปสนาม 3 นะครับ จะเป็น SWSB 2 นะครับ เตรียมตัวนะครับ SWSB 2 นะครับ กับ JBBS STBBU นะครับ สนาม 3 คู่ต่อไปนะครับ ในรุ่น 14 ปีชายนะครับ จะเป็น SWSB 2 นะครับ เตรียมตัวนะครับ กับ JBBS SBBU นะครับ คู่ต่อไปสนาม 3 นะครับ
คู่ต่อไปสนามหนึ่งนะครับโฟคิงครับ XP Daddy นะครับโฟคิง XP
เหี้ยวันละใคร นี่ใช้โคลิกถูพื้นเลยเหรอ บอกเออกูใช้หมดอะไอ้สัตว์ กูใช้หมดอะไอ้เหี้ยคนกูไม่พอ
นู่นไอ้เหี้ยไปนั่งกองกันอยู่นู่นหมดอะ แบงค์ไปนั่งอยู่นู่นไอ้เหี้ย
แล้วฝั่งไม่ใครนั่ง ไม่ตรงเนี้ย โต๊ะตรงเนี้ยที่เราที่พี่โยงนั่งอยู่ไม่ใครนั่ง
ก็เมื่อเช้าไอ้เหี้ยแบงค์มาปลุกเลยนะกูถามเลยว่ากี่โมงแบงค์บอกตี5:30แบงค์ ตี 5:50ปลุกกูเลยนะ
ตี 5:30รีบเหรอไอ้สัตว์
ไม่มันมาพอมาปลุกกูใช่ไหมกูไปอาบน้ำกูให้มันนอนต่อ
มึงรีบเหรอตี 5:30น่ะ
ก็เหมือนมันรู้อ่ะว่ามามัน
มาเพื่อปลุก
ก็ต้องปลุก พอปลุกกูเสร็จมันก็นอนไฮโซอ่ะ
สนาม 2 จะเป็น SPR Academy กับ y l i นะครับคู่ต่อไปนะครับ น้องลงแล้วนะครับ สนาม 3 ตบจากคู่นี้นะครับ เตรียมตัวลงนะครับ SWSB 2 นะครับ SWSB 2 นะครับ กับ JBBS ครับ STBBU นะครับ เชิญเลยครับน้อง SW2 ครับ SWSB 2 ครับ
เสมอกัน 7-7 ครับ ต้องเล่น overtime ใครได้ 9 ก่อนชนะ
สนาม SIA SPBU นะครับ สนาม 3 คู่ต่อไปนะครับ โอเคนะครับอาจารย์ตู่ โอเค บดินทร์2ครับ มารอได้ที่สนาม 3 ได้เลยครับ ทีมบดินทร์2ครับ เชิญที่สนาม 3 นะครับ อึ่งตัวอ้วนครับอึ่งตัวอ้วนครับรายงานตัวสนาม 2เลยครับชาร์กเอ็กซิลชาร์กเอ็กซ์ติลครับรายงานตัวสนาม 2เลยครับ ใครลืมเสื้อคลุมนะครับสีชมพูนะครับมารับได้ที่โต๊ะนะครับ ของอะไรโรงเรียนอะไร ไม่รู้ <laughs> SEMP นะครับใครลืมเสื้อคลุมมารับได้คืนนะครับ อึ่งตัวอ้วนกับชาร์กเอ็กซ์ติลครับ มารายงานตัวสนาม 2 ให้เลยครับอึ่งตัวอ้วนกับชาร์กเอ็กซ์ติล
เศษมี3คนมา3คน
สนาม 2 คู่ต่อไปจะเป็นอึ่งตัวอ้วนกับชาร์กเอ็กซ์สติลนะครับ ส่วนสนาม 3 ครับพิทบูกับยุพินเลตลองครับรายงานตัวด้วยครับสนาม 3 ครับ พิทบูกับยุพินเลตลองครับท่านอยู่ไหนรายงานตัวสนาม 3 ด้วยครับ ทีมอะไรครับ ยุพินเลตลองกับพิทบูครับ พี่อยู่ตรงนี้ครับน้อง เอางงใหญ่ เดินมาก่อน ยุพินกับพิทบูเลตลองครับรายงานตัวที่โต๊ะด้วยครับสนาม 3 ครับ ยุพินเลตลองครับมาหรือยังครับมารายงานที่โต๊ะได้เลยครับ สนาม 3 ครับ ยุพินเลตลองครับ
ใครปล่อยตัวนักกีฬา คู่ต่อไป คู่ต่อไป เข้ากัน
ชาร์กเอ็กซ์สติลทีม B ครับรายงานตัวสนาม2เลยครับชาร์กเอ็กซ์สติลทีม B boy ครับ มั่วทรงครับมั่วทรงครับรายงานตัวสนาม2ด้วยครับทีมมั่วทรง
นี้ไม่มีอีกแล้วอาจารย์ณัฐนนท์ก็ส่งชื่อมาเนี่ยผมไม่ได้ลงผิดนะ ไม่มีไอ้แบม
แล้วไอ้ฝรั่งไม่ได้ลง
PTNA ครับ PTNA ครับรายงานตัวสนาม3ด้วยครับ PTN ทีม A ครับ
มา
ลงไม่ได้
ไม่รู้ก็น้องเขาบอกว่าคนนี้เล่นคนนี้ไม่ได้เล่น แต่ที่อาจารย์ณัฐนนท์ส่งชื่อมา3คนแรกมีอันนี้ไม่มีอันนี้ แล้วคราวนี้ขอนแก่นกันนั่นได้ไหมพี่ ขอนแก่นคู่แรก นี่ได้แล้ว เดี๋ยวรังสิตกับนพกร
ถือว่าเป็นการวอร์มไปในตัวนะครับ ห้ามไปตัดหน้าโต๊ะนะครับเดี๋ยวมันกดคะแนนผิดเรื่องมันจะใหญ่นะครับ ถ้าจะตัดก็ก้มเลยครับหมอบคาหน้าโต๊ะออกมาเลยครับ
น้องเหรียญทองรีรันเสมออยู่กันกับสิงห์เพชร 6 เท่ากัน สิงห์เพชรหนีไปเป็น 10-8 ครับ2คะแนน3ลูกแล้วครับติดกัน2คะแนน4ลูก10เท่ากัน สิงห์เพชรนำ 11-10 สิงห์เพชรเรียกเวลานอกครับ
โชว์แบงค์น้องมันรู้แล้ว แบงค์ไม่ต้องตามน้องน้องรู้แล้ว คู่ต่อไปสนาม2จะเป็นทีมมั่วทรงนะกับชาร์กเอ็กซ์ติลทีม B นะครับ มั่วทรงกับชาร์กเอ็กซ์ติลทีม B นะครับจบจากคู่นี้ถ้าอึ่งตัวอ้วนยังไม่มาเราจะจับแพ้บายนะครับทีมชาร์กเอ็กซ์ติล A จะชนะทันทีนะครับ หลังจากคู่ต่อไปนะครับถ้าจบไปแล้ว อึ่งยังไม่ครบนะครับ เราก็จะจับแพ้บายเลยนะครับ ส่วนสนาม พิทบูครับลงเลยครับพิทยุพินนะครับเชิญเลยครับทีมพิทบูกับยุพินเลตลองครับเลยครับ โชมั่วทรงครับเชิญครับสนาม2ครับทีมมั่วทรงอยู่ไหนครับเชิญสนาม2ครับ โชทีมมั่วทรงครับน้องครับลงสนาม2ได้แล้วครับ ทีมมั่วทรงครับอยู่ไหนครับ เชิญที่สนาม2เลยครับ ทีมอื่นจะรอนะครับน้องๆมาแล้วพยายามอยู่บริเวณรอบสนามนะครับ ไม่ต้องไปวอร์มข้างล่างครับตามไม่ไหวครับ เข่าข้อพี่ไม่ค่อยดีนะครับ
12-14 เหลือ 31 วิ 13-14 10 วิ สิงห์เพชร สิงห์เพชรเฉือนชนะไปนะครับ 14-13